มันอยู่อีกเครื่องครับแต่ถ้าจะเพิ่มเป็นใจสิเพได้นะครับแต่ถ้าไม่เพิ่มไม่เป็นไรครับบอส
ไอ้เพิ่มแล้วมา confirm แล้วจ้ะ
เราต้องให้ฉันทักสองเครื่องเหรอจ๊ะ
มี มีคำพูดแค่นั้นล่ะไม่มีอะไรให้พูดอีกแล้ว เราเป็นคนน่ารักสวัสดีจ้า เอฟ ซี วู้ หงทองแล้วก็เชยพระตอง โทรศัพท์คนเราต้องถือเครื่องหลักหรือเครื่องรองวะ ยังไงนี่โอ้
ต้องให้ทักสองเครื่องเหรอหรือว่าอะไร
ทัก
อ๋อเหรอ
คือทุกคนต้องทำเยอะๆต้องทำตัวยากๆอะไรอ่ะ
ภาพที่เราไม่เห็น
ทำไมคนหนึ่งต้องทักสองเครื่องแล้วทำไมอีก อีกสิบกว่าคนทักแค่เครื่องเดียวได้
ก็เขาเป็นอันนี้ไงเขามีอภิสิทธิ์เยอะไง
ทำไม
เรามันคนธรรมดา
ทำไมเราต้องทำงานซ้ำซ้อน
ทำอีก พี่น้องฮอดแล้ว
ปกติ
ฮอดอำเภอปากแซง
อำเภอหน้าตา
อำเภอหน้าตาลโอ้ยสวย
ฝากแท้
อำเภอหน้าตาล
ซื้อวัดกันมาซื้อวัด
เช็ดน้ำตาครับพี่น้อง เช็ดน้ำตามันเบาๆอะไรนี่
เติมวิตามินซีหน่อยจะได้ไม่หลง
เศร้าเย็นไป
มันตายไหมนี่วิตามินซีตายไหม
ไม่ตายมันมีชีวิตแต่เหลือแล้วบ่มี
ว่ามีอย่างเลย
ได้วิตามินซีหรือได้อย่างนี้
บ่มีใจ
ได้น้ำตาล
เอาแกเอาก่อน เขาจิชมวังอะไรยุกู บอสอะไรอ่ะเด้ออย่าไรสอนเด้อ
มันทำเป็นมาหามหาเมียคือสิ มาเอานี่
อะไรอ่ะ
แมสมันเนี่ย เอาบน ฝุ่นเยอะนะ
อืม พอดีเป็นดาราต้องต้องใช้หน้าตาทำหากินมันเลย ใส่ไม่ได้
แต่ล่ากันยังป่วย <laughs> บ่ใช่ไหม
ขาเก่านั้น
โอ้จะสูไปให้มันอันพูดอะไรสูคือบ่ตายเนาะ
ใช่ตาย
สูจะมาแอบแอบเป็นคนดีอย่างอยู่นี่
น้องได เออ แมสอยู่นี่เว้น
ยามสูไปซุ้มมัน สูบซ่าสูยังสูคือพยานตาย
ผมผีประหยัดเลยผม
เออไปสูบซ่าพยานตายเพราะแต่มาฝุ่นพี่เอ็มอ่าฮ่า
อย่าลืมทำงานแล้ว
อะไร เขาบอกเขานี่ อันไหนเปิดกล้องหน่อย
แห้งไหวตึงปกติแห้งไปยาวก็ แห้งเป็นแอดอยู่แล้วยังเป็นแอดสองมาเลย
ผมเห็นว่าใส่เปลี่ยนผมเห็นไปซื้อของหมูนี่
นั่นมึง
เงินบอลอะไร
อ้าวกูไม่ได้อนุมัติกูมีโครงการให้ซื้อแม่เตะลูกน้องเด้อ
ไม่ได้บอกให้เตอร์วะเนาะ
นั่น ใส่รถแม่สุดน่ะสู้ไม่ได้ขายหน้าขายตาคือกู ตอนนี้เราอยู่เมืองอุบลราชธานี อำเภอนาตาล นาตาลอุบลอุ้ยเป็นทีเลิศจัง ปาด
เปิดคลิปเสียเต้นกันไหมคือเปลี่ยนบึบบึบบึบ
บอกไป คือจะไปล่าคือไอ้บุญนี่บังโซ่บังเป็นตั้งแต่เลี้ยวมาบ่ต้องถึงประเทศลาว ใส่อย่างแมด มันเหม็นอย่าง มันก็เป็นกินแบบ ถึงว่า บ่เหม็นดอกฉันบ่ใส่ดอกบ่บ่ยัน สิบ่ยานยังเหม็นซื้อได้สูบไปสูบซ่ายังสกปรกก็นี่
เอา
สูบไปสูบอันบุหรี่ไฟฟ้ายังเหม็นเน่าก็นี่อีก อันเนี้ยธรรมชาติ หมายถึงมาบริเวณมาหมายถึงหมายถึงเฮาหมายถึงคนอื่น ว่าหมายว่าบ่หมายถึงพอเฮาได้ล่ะว่าเฮาเฮาเป็นคนดีอยู่ มีแต่คนหน้าตาดีได้ตู้เตียงใหม่แล้วเหรอ
ได้ใหม่แล้วครับผมขอบคุณครับ
ดีใจด้วยนะ
ขอบคุณพี่อ่าพี่เฟิร์นด้วยนะครับ ที่
สู้บอกทีละคนทีละคน
support ตู้และก็เตียงแล้วก็อัน
มึงก็สั่งมาแจงแจกเขาทุรานเนี่ยมึงก็มายกกองมา
สวัสดีนะครับ
ใส่แม่เร็วๆฝ่าใส่อีกเร็วใส่แม่เร็ว
เป็นศิลปินว่าจะไม่เงินซื้อแม่ติ
สวัสดีจ้า
บอเอาแต่กินเราอย่างเดียว
เออ
ต้องให้เบื้องหลังซื้อมาให้ใส่
เอ้า เมื่อกี้ทำไมใส่อยู่บอกไม่รู้ ดูเขาทำไม
ผมผมผมอยากให้อ่าตำรวจเห็นหน้า
เอามือไหนเขามีกล่องมือไหนเขามีกล่อง
อยากให้ตำรวจเห็นหน้าผมเบิ่งหน้าผมอันโหดๆไหม
เต็มบงดูโอ้ย ตายละ เซฟน้องแอนนี่ไม่ใช่นี่
แต่เดินแต่เดินไปทางไหนล่ะบุ
แอนนี่อยู่ไหนนี่โอ้มาไหนดูดีสิจะร้องเพลงคู่อะไรคู่กันนี่
มันเป็นงัวตื่นผู้
คู่ไหน
ไอ้นี่พวกเนี้ยก็เดินก็เดินอยู่นั่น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 
งัวตื่นผู้ กูขึ้นพ่อก่อน เอาเรื่องจะร้องเพลงคู่อย่างเพลงอย่างกันนะลูกมา
นาน
เคยเจอกันบ่นี่ ครั้งแรกเหรอ ก็เบียงสี่ใครก็เบียงสี่ เอาหอมขิงว่าอยากกินเขา อยากเอาอยากเอาประเด็นอยากเอาเนี้ยมาตำใส่เงี้ยวแต่หอมดี ยูริยาหัวลูกหัว เพลงอะไรนะเพลงอะไรตอนเพลงเพลงอะไรคู่กันนะ
เพลงเลวตาค่ะ
มีมันเนี่ยหมวกเป็นสีขาวลูกหมวกเป็นสีดอนจะจับหมวกดูมันขาว
เป็นอะไร เป็นอะไร เป็นอะไร
พี่มาเดี๋ยว อย่าทำอย่างนี้
เป็นอะไร
ไม่อย่าใส่แมสอย่าใส่แมสบ่อยมันจะมันจะดอน
อืม
หนาหน้าเป็น ไม่
<laughs> หมวก
ไม่ต้องถอดเลย
เดี๋ยวหมวกนี้จะจับหมวกดูลูก
ไม่ต้องถอดแมสมันดีแล้วให้เขาเห็นแบบไม่ต้องถอดแมสนั่นแหละอยากให้เขาเห็นตอนถอดแมส มึงอะมันต้องยืนมืดๆให้เขาเห็นค่ะมึงแดงตาไปเขาเห็นตั้งแต่อยู่นี่
โอ้ย
อีนี่
แม่มาเดี่ยวช่วยหนูด้วย
ร้องเสียค่ะเนี่ยต้องร้องนั่น
นางโรคนี้ ไปว่าผูกแขน
โอ้ตายแล้วบัดนี้
โอ้ยเจ้าไป
เป็นยัง เป็นยัง
เอาเจ้าเคยพอป่ะล่ะเคยพอมันไส้เทียแหลกบ่
พ่อดิดิ มันจะเป็นยังปะนี่
บอกบอกให้พอเสีย บอกให้พอเสีย
มันจะเป็นยังไงมันเป็นยังไงปะเนี่ยเอา
เขินตัว
โอ๊ย
นะ
เอาไปทีเกย์นะ ป้าคนเต็มนี่ก็โอเคแล้วล่ะก็ดีใจละแต่ว่าอย่าง
ตอบควรมัน เพราะเป็นเพราะเป็นห่างๆนะคะ
เพิ่นคือเพิ่นคือกาเอาแต่บ่เพิ่นคือเคียวมันจะเอาข้างๆนั้นมันในคนแหม่ กูเอาข้างแม่คนแม่แบบว่าบ่บ่มีโอกาสให้ย่างเลยอ่ะ
บนเป็นโตห่างนะคะ
อำเภอนาตาลวัดวัดปากแซง ลานเบียร์ลีโอ น้องเวฟไม่สบายเหรอ พี่โบ๊ทน้องเวฟมียากินไหมล่ะ นั่นแหละมันกินยากินยังบ่สันดอกเวฟไม่สบายเวฟไข้ขึ้นสูง พี่กีตาร์น้องกินยาหรือยังน้องเวฟกินยาแล้วใช่ไหม มียาอยู่เนาะ ป้าดอกลำโพงขึ้นมาอลังการแท้ซัว เพราะเทควันเดอร์
เจ้าก็เลยว่าเขา
ไปล่ะ งัวตื่นพูไปแล้วสู ใจจูดเด้อมันจะไปแต่เก่าๆน้องยูริก็มาถึงแล้ว น้องสกายเมื่อคืนได้ไปไหนมาลูกไปกินอะไรมาไปขับรถมา ไล่ผู้เดียวไปวัดใครถึงเมื่อคืนนี่ก็ได้ เออเอาพี่แน็กพี่แน็กไปด้วยเหรออืม ทีมงานโตเกียวมิวสิกนะครับ ไปยางไปไปยางมึงริมทางบ่ไปริมโขงบ่ ตึงลมหนาวมันเย็นจอย
ไป คุยมันแรกเลยพูดแล้ว
คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิก
เราอยู่ข้างๆสามพันโบกใช่ไหมนี่
ข้างๆว่าปากแซง อันนั้นข้างหน้าตัวนั้น
ตรงข้าม ไอ้ที่เราอยู่หันหน้า
ได้มาดีครับ ไปไหนมานี่
ปิดไฟ
คือกินไปตื้อตุ่นแท้หัวอาหารติดฟัง
ว่า
ห้องหอย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เตรียมได้ปะเนี่ย
ฟ้ากว้างแห้งมึง
บลูทูธเตรียมไหม
อัน อันได้เครื่องนึงก็โอเคเลย
หมุนไฟขึ้น
ข้างเทิงเป็นตัววี
วัดตัวอันเลย
ไอ พี เป็นบ่
บอก
แม่น ตัวต้องซื้อ
ต่อต่อพี่พี่ก็แอบอยู่ดิ
มัน
แอบแอบเห็นชัดเจนอยู่
ให้เขา หันกล้องไปหา
มือนี่เขามีอะไรสดมือนี่เขามีอะไรสดบนนี่หรือว่าบันทึก เบนมึงกับมาขอเสียบเขาที่ไหนอยู่นี่
ห้องเขาอะไรห้องเขานี่ได้ปะ
เออเราเราให้เราไลฟ์ได้ไหมเขาเขามีสัญญาณอะไรไหม เสียบเขาไปปึ๊กไปไหมเนี่ยอะไรขึ้นไหม บดเขาไปทีมอะไรบดเขาไปทีมไทยซื้อ
จังถาม
เพราะว่าเดี๋ยวเครื่องมาตั้ง
เชื่อมบ่อยๆมันก็ขึ้นทางเราพูดเราจะเปิด เชื่อมว่าเป็น
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอาคืออากาศดีแท้อยู่นี่ มันลงไปยังไงนี่
อัดสุดทางเลย
มองลงไหนอยู่ทางคุณมั้ง
มีนี่มันมีทางเงียบห้องยาง
แม่เมื่อนี้เขาเรียนไกลประเทศลาวเลยพี่น้อง สวยสวย วันนี้เราอยู่ใกล้สปปลาวนะครับ
ว่ามันยางเหรียญได้ไรเลย
เขาไปไหว้พระหลวงพ่อปากแซงบ่ล่ะ มันไปได้บ่นั่นเขา
ได้มันมีทางลงอยู่ ต้องจะสอบถาม
เขาจะไปยี่สิบบ่ ใส่รูปภาพเขาก็วิ่งมาเนี่ยเขาไม่มีรูปภาพเขางานเขาอยู่นี่
บอกให้ยัง
ไปเกียง
คือไก่แท้
โอเค
งานทาก
โอ้สวยนะ
จะไปเนี่ย
สปลาวนะครับที่เราเห็นอยู่ตรงข้างหน้าเราคือสปลาว ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
เดินข้ามได้
สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
โทรศัพท์สองลูกมือสิ
โอ้ยแต่กูยังสู้มึงไก่ของมึงเลยตีนี่ สู้แข่งกันล่ะ กูก็สู้กันหรอวะ
บรรยากาศดีที่เรา
หนาวแล้วล่ะ เตรียมตัวหนาวแล้วล่ะ แต่มื่อนี้มื่อนี้คือเก่าแต่ว่า มื่อนี้คือเก่าแต่สู จ้าแม่ โอ้ยหนักไปท่าอย่างเลย ขอบคุณนะครับ ไม่ไปหรอก มันก็ เราโปรโมทงานเราดีกว่า
ข้าวหมูต้องทางนี้ดิ
จะใช้กล้อง ใช้แว่นแน่เขาเห็นหน้าลายแห้งดัง
เมียนมาแต่ว่าบ่ใส่
อย่ากูถ่วงเด้กูถ่วงแล้วบ่ใส่
อย่างไรเดี๋ยวบ่รู้
ฟ้าหมวกกูชีพนะ
ของปลอม
อุ้ย
ใช้แมสน้ำย่างตลาดอ่ะ
เขาแท็กอัน กรมทนายความประจำแบบมาจับข้อมึงเด้อ
รถไปเดม
อ๋อนี่ไงชื่อร้านเบียร์ ร้านเบียร์ละลื่นวัดหน้าวัดปากแซง
เออ ร้านน้ำลื่นเบียร์
อยู่นี่ไปงาน
เพราะนี่ไงป้ายเรา
มันยางลงเลยตัวครับ
นี่ป้ายเราอยู่นี่เอง
บรรยากาศ
ได้จ้า ยี่สิบบาทค่าถ่ายรูป มามามา เมฆไปแล้วบ่เนี่ยเมฆมืออื่นตัวนี้
เดี๋ยวให้ลูกก่อน
อันวิธีมันหลายบ่เนี่ยปกติคนมันหลายบ่มึงมันหลายบ่มัน
ไลน์ค่ะ
หลายเยือนบ่โอเคโอ้ยหายห่วง
ไอ้อีกรูปหนึง
บ่มันมันหลายวิธีแห้งเหมสามวิธีเป็นบ่
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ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 
ขอบคุณครับผม ครับ ขอบคุณครับผม
นี่ทางลงนี่ครับ ทางลงอยู่พุ่น
ลงไปใส่
เพราะคนปลูกผลงานอยู่มึงสิต้องมาอย่าง
มึงเสียคนแบบรีบๆโผล่เลยสิเขาไปงานมือนี่สันดี วันนี้นะครับณวัดปากแซงนะครับ
บัตรหนึ่งร้อยบาท
เพื่อนบอกเพื่อนบอกคนหลายอยู่หมดนี่คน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 หูจักอยู่เขาหูจักอยู่ไม่มีทุกปี
การเบียร์ร้าน
ป๊าดมามาศิลปินโตเกียวแม่มันยังกระมา อะไรอ่ะอะไรอ่ะกล้องถือถุงอะไรอ่ะ
หอย
บอกหอยเตะ เขาบริจาคให้หรือเปล่า เออทำไมทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ วงแซม
นี่นี่เจ้าของวง
วงเปิดหรือเปล่า
ไอ้วงเปิดจ้า
แอนนี่กับโจอ๋อแอนนี่กับโจพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ถึงจะขึ้นเวทีที่อุดรเอขอนแก่น ขอบคุณครับผม มนรักริมโขงเราวันนี้เขาบอกใช่ มนรักหักหักหลังทรยศ